สวัสดีจ้าพี่น้องเอง คนโคราชบ้านเอง ตอนนี้เป้ก็มาช่วยงาน งานบุญจ้ะ งานบุญญาติพี่น้องเอง นี่มีกับข้าวแบบบ้านๆ ให้กินได้ มีน้ำพริก แกเอ้ย อย่างอร่อยเลยเด้อจ้า นี่กับข้าวแบบนี้เด้อ ส่วนใหญ่งานบุญงานทานบ้านเองเนาะ เขาจะมีผักแกงบอน อันนี้แกงใส่กะทิใส่หมู อร่อยอร่อยจ้ะ ที่พูดนี่คือกินแล้ว <laughs> ชิมมาแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำยาขนมจีนจ้ะ น้ำยาไก่กะทิ โอ้ ขอชมเลยเด้อจ้ะ ขอชมเลยจ้ะ แม่ครัวนี่ทำกับข้าวมีแต่อร่อย อันนี้แกงจืดฟักใส่หมูจ้ะ นี่แกงฟักทอง มากินข้าวกับฉันเด้อ เพื่อนๆ เอ้ย แซ่บหลายจ้ะ ฉันคนโคราช คนโคราชก็จะพูดกันแบบนี้แหละจ้ะ อร่อยอร่อย ตามประเพณีคนเฒ่าคนแก่บอกเองมาเนาะ เจอหน้าใครเขาเดินผ่านบ้านเองน่ะ เขาก็ให้เองเรียกกินข้าวกินน้ำ มันคือน้ำใจจ้ะ อันนี้คือน้ำใจจากคนแบบพ่อแม่สอนมา คนเฒ่าคนแก่สอนมาเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าต้องชวนกันกินข้าว นี่ฉันกินกับพี่สาวฉัน พี่สาวฉันงามไหมล่ะ พี่สาวฉันบอกมา มา มากินข้าวละกันเด้อ ว่าละ ปูเป้ก็กินข้าวกับพี่สาวก็อร่อยอร่อยจ้ะ จริงๆ นะ นานๆ ทีได้กินข้าวกับพี่กับน้องกันเนาะ มีงานทีก็มาเจอกันทีนึง เพราะว่าคนเราเนาะ พอเอ็งใหญ่ เอ็งเติบโตไปแล้ว ภารกิจเราก็มี เราต้องดูแลครอบครัวใช่ไหมคะ นี่นะ แกงบอนแกเอ้ย ฉันจิบอกให้เด้อ อร่อยอร่อยจ้ะ <laughs> มางานนี่เด้อ สรุปแล้วเด้อ ฉันก็กินข้าวกับน้ำพริกกับแกงบอนกับใส่กะทินี่แหละจ้ะ โอ้ แกเอ้ย โอ้ my god แซ่บอีหลีจ้า อื้อหือ กินคำแรกก็รู้เลยแหละจ้ะ แต่ก่อนที่จะมาพูดนี่ก็คือชิมมาก่อนแล้วจ้ะ อร่อยจริงๆ เด้อ แกงบอนเขานี่ อู้ย เป้บอกได้เลยว่าปูเป้ขอชมแม่ครัวจ้ะ อร่อยอร่อยจ้ะ สรุปแล้วเด้อ งานที่ฉันนั่งกินข้าวนี่นะ งานบุญงานทานจ้ะ ของญาติพี่น้อง ปูเป้ก็กินแกงบอน ปูเป้กินแกงบอนหมดเป็นจานเลยเด้แกเอ้ย ของอร่อยเด้อจ้ะ ใครเป็นเหมือนฉันแม่ คือปูเป้จะเป็นคนชอบกินอาหารแบบพื้นบ้านจ้ะ กินได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ ฉันกินได้หมดทุกอย่าง แต่ว่าพอถ้าหลักๆ แล้ว ถ้ามีอาหารแบบนี้มาเสิร์ฟบนโต๊ะเด้อ ฉันก็จะกินแต่อันนี้แหละ นั่นนะ ดูทั่ว ฉันไม่ได้พูดเล่นเด้อ เด้อแกเอ้ย ไม่ได้พูดเล่นเลย ก็อร่อยจริงๆ เนาะ แกดูทั่วนั่นน่ะ ตักใหญ่เลยจ้ะ แม่ต่อข้าวแกงหม้ออย่างใหญ่แกเอ้ย เนี่ยดูตัว ฉันก็เลยตักมานั่งราดหน้ากินเลยแหละ อู้ อร่อยดีจ้ะ ตักมาไว้กินกับจาน ราดหน้ากินกับข้าวเลย โอ้ แซ่บหลายจ้ะ อ้าม มากินกับปูเป้เด้อ อ้ามจ้า